ไปกันสภาพนี้เลยนะเนี่ย กระจกแบบนี้เลยท่อแบบนี้เลยไปกันแบบนี้เลยนะฮะรวมค่าพรบค่าตรวจสภาพแล้วก็ค่าภาษีและค่าบริการนะครับทั้งหมดทั้งสิ้น สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะครับวันนี้อยู่กับผมฟินมนัสนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปกันมาสักพักใหญ่ๆนะฮะตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับที่วันนี้ผมจะกลับมาถ่ายคลิปแล้วก็ลงคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ดูดิเปิดคลิปมาน้ำมันก็หมดเลยนะครับคือวันนี้นะครับเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆนะครับเพราะว่าเจ้า CB650F ของผมคันนี้นะครับครบรอบ5ปีแล้วอายุ5ขวบ5ขวบแล้วซึ่งวันนี้นะครับผมจะเอาคันนี้เนี่ยไปต่อภาษีนะครับแล้วก็ไปตรวจสภาพด้วยไปกันสภาพนี้เลยนะเนี่ยกระจกแบบนี้เลยท่อแบบนี้เลยไปกันแบบนี้เลยนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะไปตรวจสภาพครับก่อนอื่นต้องไปเติมน้ำมันก่อนหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลยจ้าโอ้ 0.3 ด้วยลากไปต่อ <laughs> ใจคอไม่ดีแล้ว นี่แน่ นี่เลย สตาร์ทกันสักนิดหนึ่งนะครับโดยที่วันนี้ครับเราจะไปกันด้วยท่อแบบนี้เลยนะไปตรวจสภาพกันแบบนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ โดยร้านที่ผมจะไปเนี่ยผมจะไม่ชี้เป้าในคลิปใครที่อยากรู้ add Facebook ผมมาแล้วเดี๋ยวผม จะบอกไปให้แบบนี้แล้วกันนะครับผมไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่ในการที่ถ่าย ร้านเขาแล้วก็บอกพิกัดนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างก็เลยใช้วิธีไม่บอกแล้วกันถ้าใครอยากรู้ก็ add Facebook ผมมาแล้วก็ถามใน Facebook ก็ได้นะครับแป๊บเดียว กับเจ้า CB650F คันนี้ผม5ปีเต็มๆจากอดีตมือหนึ่ง สู่วันนี้ผ่านเรื่องราวมากันมากมายไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบ review หลังจากใช้5ปีให้ทุกคนดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ วอร์มเครื่องกันสักเล็กน้อย ฟังเสียงท่อกันเพลินๆไปก่อนนะฮะ <laughs> ไม่ได้สตาร์ทหลายวันไม่กล้าสตาร์ทแล้วก็ออกไปเลยนะครับตอนนี้ก็วอร์มเครื่องให้ เครื่องพร้อมใช้งานกันก่อน โอ้โห เห็นเลขกระพริบและใจคอไม่ดี โอเค ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางนะครับไป เติมน้ำมันกันก่อน เฮ้ยชุบแม่ได้กลิ่นอะไรที่คอท่อด้วย กลิ่นเหมือนแมวฉี่ใส่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> จอดนานเกิน ถึงปั๊มแล้วจ้า ทางไหนเนี่ย95 95 95 95ทางนี้แล้วกัน ตืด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 อ้าวเสีย อันนั้นเสียค่ะงั้นอันนี้แล้วกันนะ ทางไหนดีทางนู้นแล้วกันนู่นแล้วกันอ่ะพนักงานนั่งอยู่ ส่งสายตามาปิ๊งปิ๊งว่าฉันขี้เกียจเดินมาหาฉันที ฮ่าฮ่า ชุบ โซฮอล์95เต็มถังครับ เรียบร้อยเราก็เติมน้ำมันกันแล้วเรียบร้อยนะฮะเต็มถังจุกๆ460 บาท ไปเติมลมยางนิดนึง <laughs> จริงๆก่อนที่ทุกคนจะไปตรวจสภาพนะครับไม่ต้องมาเติมน้ำมันแบบผมนะฮะอันนี้ไม่ได้อยู่ในขั้นตอนตรวจสภาพแต่อย่างใดนะครับวันนี้เป็นที่ ผมสะเพร่าเองนะครับปล่อยให้รถน้ำมันเกือบหมดจอดทิ้งเอาไว้นะฮะ แล้วก็เติมลมยางด้วยอันนี้ก็ไม่ต้องนะครับอันนี้ผมก็เป็นความสะเพร่าของผมเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเติมลมยางก่อน <laughs> ตอนแรกคลิปก็จะไม่ยาวหรอกจะมายาวตรงนี้แหละ โหร้อนว่ะ นี่คือวันนี้คือเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับกรมอุตุบอกแต่ตอนนี้คือแบบหลังผมจะไหม้หน้าจะพังหมดแล้วนะ เติมร่มกันสักเล็กน้อย เฮ้ยคอสายมันรั่ว อะไรกันครับเนี่ย ทำไมชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ไป เราไป ทำภารกิจหลักของเราดีกว่านะครับก็คือการ ต่อภาษีตรวจสภาพ โอเคครับก็เดี๋ยวเราสคริปต์ไปเจอที่ร้านกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมขออนุญาตรีบนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะชนเที่ยงซะก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงร้านที่เราจะมาซื้อพรบตรวจสภาพแล้วก็ต่อภาษีกันเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยทุกขั้นตอนที่ผมเอ่ยมาทุกอย่างจะจบลงที่ร้านนี้ร้านเดียวเลยนะครับต้องบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะฮะจนผมเนี่ยตั้งตัวไม่ทันจริงๆคือจากในคลิปนะจะเห็นว่าผมนะครับทำหน้างงๆมึนๆอยู่พักหนึ่งนะครับไม่ได้แกล้งงงนะครับผมงงจริงนะฮะเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากจริงๆหลังจากที่ผมขับรถมาถึงหน้าร้านนะครับอยู่ๆก็มีน้องผู้ชายคนนึงนะครับเป็นพนักงานของร้านแหละเดินมาถามผมนะว่าพี่ต้องการอะไรจะทำอะไรบ้างนะครับผมก็บอกว่าผมต้องการต่อภาษีนะครับโดยที่ผมจะตรวจสภาพที่นี่แล้วก็ซื้อพรบที่นี่ด้วยนะครับน้องก็บอกจัดให้ได้เลยครับผมโดยที่ผมก็ถามน้องเขาย้ำไปนะครับว่าสภาพรถผมเนี่ยผมต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่านะครับหรือว่าสามารถ ทำได้เลยโดยที่ร้านจัดให้ได้เลยนะครับน้องก็บอกว่าจัดให้ได้เลยจ้ะพี่สภาพหนักกว่านี้ก็จัดมาแล้วนะครับก็เลยแบบ โอเคตามนั้นแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ให้ผมเดินเข้ามาข้างในร้านนะครับโดยที่สิ่งที่ผมจะต้องเตรียมทั้งหมดเนี่ยมีดังนี้นะฮะ1ก็คือกุญแจรถนะครับยื่นกุญแจรถให้น้องพนักงานของร้านไปนะครับ2ก็คือสมุดเล่มเขียวนะครับหรือว่า หน้าสำเนาก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะฮะใครที่ยังผ่อนอยู่ไม่มีหน้าเล่มก็ใช้สำเนานะครับ และ3นะครับก็คือเงินนะครับผมมานั่งแป๊บเดียวนะฮะยื่นเอกสารยื่นอะไรให้เขาเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าโอเคจ่ายเงินเลยจ้าผมก็ทำงาน จ่ายเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยที่ผมก็งงๆเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่ามีค่าอะไรแบ่งเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ผมจ่ายเงินไปเสร็จปุ๊บก็เป็นอย่างในคลิปเลยครับผมก็นั่งครับนั่งอย่างเดียวครับไม่รู้จะทำอะไรนะฮะแล้วเขาก็ไม่บอกให้ผมไปนั่งตรงอื่นด้วยนะฮะผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ยาวๆโดยที่คาดหวังนะครับว่าเจ้าพนักงานที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับเขาอาจจะบอกให้ผมทำอะไรสักอย่างนะครับแต่นั่งรอสักพักก็ ไม่ให้ทำอะไรนะครับจนผมต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นส่องกระจกยักคิ้วให้ตัวเองแล้วนะครับก็เลยจะงงๆอย่างในคลิปที่เห็นอยู่ตอนนี้นิดหนึ่งนะครับ จนเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นเองนะครับไม่น่าจะเกิน 25 นาทีผมให้เลทเต็มที่ผมก็ได้ยินเสียงรถของผมกลับมาพร้อมกับพนักงานพูดว่า ต่อภาษีเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยทุกคน รถผม ตรวจสภาพต่อภาษี ซื้อพรบเรียบร้อยแล้วครับ มหัศจรรย์ป่ะเฮ้ยมหัศจรรย์มากทุกคน <laughs> งงเลยไม่เคยใช้บริการแบบนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนรถไปอีกที่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ มาอยู่หน้าเซเว่นแห่งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนป้ายภาษีของผมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องวิ่งไปต่ออีกไกลไง ไม่งั้นเดี๋ยวเจอ ด่าแล้วเดี๋ยวจะพะโล้ นี่ทุกคนผมจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ผมได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ผมไม่เคยใช้บริการแบบนี้มาก่อนนะครับต้องบอกเลย ปกติแล้วเนี่ยรถที่เกิน5ปีสำหรับผมที่เคยใช้มาเมื่อในอดีตนะฮะก็คือผมเนี่ยจะขับไปตรวจสภาพที่ตลอ.ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ไปซื้อพรบมาพอได้เสร็จปุ๊บ ตรวจสภาพผ่านปุ๊บผมก็จะวิ่งเข้าไปต่อภาษีในกรมขนส่งด้วยตัวเองครับแต่ว่าครั้งเนี้ย ผมแค่ไปนั่งที่ร้านอย่างที่ทุกคนเห็นไปในต้นคลิปนะครับ ขับรถไปที่ร้าน ไปนั่งที่ร้านแล้วก็ถามเขาว่ารถผมสภาพเนี้ยต่อได้หรือเปล่า ทุกคนเชื่อไหมแป๊บเดียว นั่งรอแป๊บเดียว แล้วเขาก็ เอาใบนี้มาให้ผม <laughs> เฮ้ยคือมันมหัศจรรย์มากเลยทุกคนเอ้ย ดูดิตอนนี้ผมได้มาแล้วต่อภาษีเรียบร้อยแล้วคือแบบ ผมจอดรถหน้าร้านครับจอดรถหน้าร้านเสร็จปุ๊บ หน้าร้านก็ถามว่าเฮ้ยพี่ต่อภาษีได้ไหมใช่ผมก็บอกว่าใช่นะครับแล้วก็ ยื่นแล้วก็จอดรถก่อนจอดรถเสร็จปุ๊บแล้วก็ยื่นกุญแจยื่นอะไรให้เขานะครับแล้วเขาก็ขอเล่มเขียวผมไปเนี่ยเล่มเขียวเนี่ย พอขอไปแป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆฮะเขาก็บอกว่าพี่รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ให้ผมชำระเงินครับ ผมเสียเงินไปกับการต่อภาษีตรวจสภาพรอบนี้นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย 1,380 บาท 1,380 บาททุกคนโดยที่ผมไม่ต้องทำเลยเลยนั่งรอในห้องแอร์ด้วย เป็นมิติใหม่แห่งการ ตรวจสภาพต่อภาษีจริงๆสภาพแบบนี้เลยเสียงท่อก็อย่างที่ทุกคนได้ยินต้นคลิปนะครับ ดังหรือเปล่าก็ดังอ่ะถ้าวัดกันจริงๆผมก็คิดว่าไม่น่าจะผ่านนะครับกระจกก็เป็นกระจกปลายแฮนด์ท้ายก็เป็นท้ายสั้นครับมาแบบสภาพนี้เลยตรวจสภาพนี้เลยสิ่งที่ผมทำคือจ่ายเงิน 1,380 บาทและนั่งรอในห้องแอร์ครับ โหดปะโหดมากนะ <laughs> โหดมากคือผมเนี่ยขับรถแบบอายุ 30-40 ปีนะรถยนต์ผมนะครับคันเก่าเนี่ย ก็จะต้องไปตรวจสภาพต่อภาษีนะ ซึ่งแบบมันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ อันนี้คือแบบผมเซอร์ไพรส์มากเรียกว่าเซอร์ไพรส์ได้ไหมเซอร์ไพรส์แหละ สุดจริงสุดยอดจริง <laughs> บ้านเรา <laughs> ก็นะก็คิดว่าเป็นเรื่องดีๆที่เขาจัดหาบริการมา สำหรับพวกเราแล้วกันนะครับเราก็มองโลกในแง่ดีสวยๆไป <laughs> ก็สรุปทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผมใช้เงินในการต่อภาษีปีที่5นะครับของเจ้า CB650F เนี่ยรวมค่าพรบค่าตรวจสภาพแล้วก็ค่าภาษีและค่าบริการนะครับทั้งหมดทั้งสิ้น 1,380 บาท ถูกหรือแพงทุกคนก็ลองคอมเมนต์บอกผมนิดนึงก็ได้นะครับว่ามันถูกหรือแพงนะครับแต่ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า เฮ้ยผมว่าไม่ได้แพงนะผมว่าถูกด้วยเพราะว่า สิ่งที่ผมทำก็แค่จ่ายเงินและนั่งรอ คือแบบมันสุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับ ที่ดูอยู่ตอนนี้นะ ฝากกด like กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ผมนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะฮะพอดีว่ามีธุระต่อ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ